สวัสดีครับ นักศึกษา ในคลิปวิดีโอสำหรับการบรรยายในชั่วโมงนี้นะครับ เป็นชั่วโมงแรกนะครับของกระบวนวิชา Basic Oral and Maxillofacial Traumatology ซึ่งในกระบวนวิชานี้จะเป็นการเรียนรู้ถึงการบาดเจ็บที่เกิดจากพยานอันตรายต่างๆ ที่เกิดกับบริเวณกระดูกใบหน้า ฟัน แล้วก็กระดูกขากรรไกรนะครับ โดยในบทแรกนี้นะครับ จะเป็นการพูดถึงหลักการสำหรับการให้การรักษาหรือดูแลผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุ ซึ่งอันนี้จะเป็นภาพรวมนะครับ จะไม่ได้เน้นลงมาในเรื่องของช่องปากฟันและกระดูกขากรรไกร เป็นการพูดถึงระบบทางการแพทย์นะครับที่เป็นระบบในการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นเนื้อหาเนี่ยอาจจะไม่เห็นภาพพจน์หรือมันยากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามคิดว่าเป็นเบสิกที่ทุกคนควรจะต้องรู้ไว้เป็นพื้นฐานนะครับ ในชีวิตจริงเราอาจจะเคยเห็นนะครับ หรือเคยประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับ เมื่อมีอุบัติเหตุก็จะมีผู้บาดเจ็บ หรืออาจจะมีผู้เสียชีวิต เราก็ต้องมีการช่วยเหลือนะครับ จากทีมแพทย์หรือทีมกู้ภัยกู้ชีพนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเหล่านั้น แล้วก็เพื่อให้การรักษาดูแลให้เขาปลอดภัยนะครับ ในผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ บริเวณ oral maxillofacial region เราอาจจะเจอคนไข้ที่มีบาดแผลที่ดูน่ากลัวขนาดนี้นะครับ หรือคนไข้ที่มีกระดูกขากรรไกรหัก ฟันหักนะครับ แต่ตรงนี้มันคงโฟกัสเป็นเฉพาะจุดไม่ได้ เราในช่วงต้นนะครับ หลังจากที่มีอุบัติเหตุเราคงต้องดูในภาพรวม ภาพเหล่านี้เราอาจจะไม่ได้เจอในฐานะที่เป็นทันตแพทย์นะครับ แต่ว่าแบบนี้นะครับ คนไข้อุบัติเหตุฟันหน้ากระแทกนะครับ แล้วฟันยุบเข้าไปแบบนี้ แบบนี้ถ้าคนไข้เขามีแต่เฉพาะฟันที่เกิดปัญหาขึ้นมาเขาอาจจะมาหาทันตแพทย์ก่อนก็ได้ เราจะต้องรู้ครับว่าเราเมื่อหลังเกิดอุบัติเหตุ เราจะต้องมีการดูแลผู้ป่วยเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไร คงไม่ได้โฟกัสไปเฉพาะที่ฟัน เราคงต้องรู้ภาพรวมทั้งระบบก่อน เพราะฉะนั้นการเรียนในเรื่องของ traumatology สำหรับทันตแพทย์นั้น จุดมุ่งหมายก็คืออันที่หนึ่งทันตแพทย์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ใช้คำว่าส่วนหนึ่งนะครับของ trauma team ในการดูแลผู้ป่วย ซึ่งจะอยู่บทบาทอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อไป เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ครับว่าบทบาทอยู่ตรงไหน แล้วระบบทั้งหมดมันเป็นอย่างไร อันที่สองก็คือเป็นการ ความรู้เรียนไปเพื่อเป็นความรู้พื้นฐานเพราะว่าเราจะต้องไปเจอหรือไปทำงานร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะถ้าใครอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับก็จะอาจต้องเจอคนไข้กลุ่มนี้แล้วก็ทำงานร่วมกับแพทย์หรือพยาบาลเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจ มีความรู้ทั้งระบบอันสุดท้ายก็คือ เราอาจจะเอาความรู้อันนั้นนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นะครับในกรณีที่ เราเป็นผู้ประสบเหตุ นะครับเจอ ผู้ได้รับอุบัติเหตุหรือเราอาจจะเป็น เป็นเป็นผู้ได้รับอุบัติเหตุนั่นเองก็ได้เราจะได้เข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องนะครับ ใน scenario ที่หนึ่งที่อยากจะยกมาเป็นการเกริ่นนำในบทเรียนนี้นะครับ ในกรณีที่เราเป็นผู้ประสบ เห็นนะเห็นอุบัติเหตุแล้วก็เป็นคนแรกๆที่อยู่ตรงนั้นนะครับ เช่นมีอุบัติเหตุแล้วมีผู้บาดเจ็บนอนอยู่ ข้างถนนนะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยเบื้องต้นพบว่า คนคนไข้คนนี้หมดสติ หายใจไม่สม่ำเสมอดีนักนะครับมีหน้าผากบวมมีบาดแผลบริเวณ ใบหน้าเป็นแผลถลอกเยอะเลยแบบในรูปนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือมีบาดแผลที่แขนนะเป็นลักษณะของ laceration wound ที่แขนด้านซ้าย ยาวประมาณห้าเซนแล้วก็มีเลือดออกมากแล้วร่วมกับแขนข้างนั้นน่ะมีลักษณะผิดรูปไปด้วย เมื่อเจอแบบนี้แล้วเราเป็นคนแรก ที่เราอยู่ในสถานการณ์นั้นเราจะช่วยเหลือคนไข้อย่างไร นะครับอันนี้เป็นโจทย์แล้วเดี๋ยวเราจะ <coughs> มาสรุปกันตอนท้ายของบทเรียนนะครับหรืออันที่สองครับ อันนี้ ใกล้ตัวเราเข้ามาแล้ว คนไข้อายุยี่สิบห้าขับ รถยนต์ชนท้ายรถบรรทุก แล้วไม่สลบนะครับหน้าเนี่ยตรงช่วงของปากของฟันเนี่ยมันไปกระแทกกับพวงมาลัย นะครับ แล้วก็แต่คนไข้เนี่ยรู้สึกตัวดีนะครับมีหน้าอกกระแทกรู้สึกแบบเจ็บที่หน้าอกนิดเอ่อนิดนิดหน่อยนะครับไม่มีบาดแผลใดๆเลยนะครับมีริมฝีปากบวมแล้วก็ที่สำคัญคือฟัน มีลักษณะดังรูปนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้แบบเนี้ย เป็นคนไข้ที่มีแต่ปัญหาเรื่องฟัน เขาอาจจะหลังจากอุบัติเหตุเขาอาจจะไม่ได้ไปโรงพยาบาลเขาอาจจะ รีบไปหาหมอฟันที่ คลินิกก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอคนไข้คนนี้ที่คลินิก น้องจะมีการ วางแผนหรือดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้อย่างไรเราคงไม่ได้โฟกัสไปอ๋อฟันเป็นแบบนี้เราจะรีบดูแต่เรื่องฟันเพราะฉะนั้นต้องดูเป็นขั้นตอนนะครับผม บทเรียนที่จะในหัวข้อนี้นะครับ Principle of Traumatology จะมีการพูดถึงระบบ Trauma System นะครับ การดูแลผู้ป่วย แล้วก็การให้คะแนน score นะครับ Trauma Score คือการจัดลำดับหรือความรุนแรงของ injury ที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วย เรียนรู้ถึง mechanism ของ injury นะครับ เรียนรู้ถึงระบบอันนี้สำคัญเลยครับ ในหัวข้อนี้ก็คือระบบ Advanced Trauma Life Support คือระบบการดูแลของผู้ป่วยที่รับ trauma อย่างเป็นระบบนี้นะครับ รวมถึงจะมีการพูดถึง chest injury abdominal injury head injury บ้างนะครับ ในหัวข้อที่พื้นๆที่เราอยากไปเป็นอยากให้นักศึกษาทันตแพทย์ได้รู้ แต่คงไม่ได้ลงรายละเอียดแบบเหมือนแพทย์นะครับ ระบบ trauma system ในประเทศไทยหรือว่าโดยทั่วไปนะครับ ที่เป็นไอเดียเนี่ยก็คือ หนึ่ง เราจะต้องเข้าสู่สถานที่เกิดเหตุนะครับ หรือผู้ป่วยจะต้องเข้าสู่ระบบการรักษาได้อย่างเร็วที่สุดนะครับสองก็คือมีการขั้นตอนนะครับ ที่เรียกว่า pre-hospital phase ก็คือการดูแลนอกเหนือจากก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถูกต้องนะครับ มีการคัดแยกผู้ป่วยนะครับ field triage นะครับ แล้วก็มีการ transport ไปยังโรงพยาบาลที่เหมาะสม มี acute care ในช่วงที่ช่วงต้นนะครับ มีการทำ primary survey เพื่อหาภาวะ life threatening ที่สำคัญที่อาจจะทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตได้ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคนไข้ stable แล้วก็มีการตรวจแล้วก็มีการรักษาที่เป็น definitive treatment นะครับ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของเอ่อการฟื้นฟูนะครับ ภายหลังการรักษา เช่นคนไข้มีภาวะเอ่อเป็นอัมพาตนะครับ ภายหลังอุบัติเหตุ หรือการที่มีแขนหักขาหักก็จะต้องมีการฟื้นฟูสภาพตรงนี้นะครับ อันนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยน้องอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับ ว่าในข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ หรือในโทรทัศน์หรือสื่อต่างๆ เมื่อมีผู้ป่วยที่รับอุบัติเหตุแล้วมีการเสียชีวิตคำที่มักจะใช้อธิบายก็คือผู้ป่วยทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ แล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ซึ่งคำนี้มันอาจจะทำให้เราสับสนว่าทำไมบาดแผลถึงมีพิษใช่ไหมครับอันนี้เราจะอธิบายตรงนี้ครับว่าการเสียชีวิตของผู้ป่วยที่ได้รับอุบัติเหตุเนี่ยมันจะแบ่งถูกแบ่งออกเป็นสามช่วงนะครับ ถ้าเสียชีวิตในช่วงต้นเลยทันทีภายหลังอุบัติเหตุเลยเลยเรียกว่าเป็น immediate death เสียชีวิตในช่วง early death ก็คือในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรก เสียชีวิตในช่วงท้ายก็คือเอ่อเป็นวันหรือเป็นเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนหลังจากอุบัติเหตุนะครับ เรามาดูอันแรกครับ immediate death คืออะไร immediate death คือการเสียชีวิตของผู้ป่วยที่เกิดที่ได้รับอุบัติเหตุนะครับ โดยการเสียชีวิตในรูปแบบนี้จะเกิดภายในวินาทีหรือเป็นนาทีภายหลังอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งถ้าดูภาพรวมแบบแบบจำแนกสัดส่วนของการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ย immediate death เนี่ยจะถูกจัดอยู่ในประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยที่เสียชีวิตจะเสียชีวิตในช่วงที่เป็น immediate death เกิดจากอะไรครับทำไมถึงเสียชีวิต เกิดจาก injury ที่รุนแรงนะครับ รุนแรงมากจนวิวัฒทางการแพทย์เนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยได้นะครับ เช่น มีการฉีกขาดของหัวใจของ great vessel ของ brain stem brain แล้วก็ brain stem อย่างรุนแรงนะครับ trauma อย่างรุนแรง หรือมี spinal cord injury อย่างรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยที่อาการรุนแรงขนาดนี้ได้นะครับ คนไข้ก็จะเสียชีวิตที่ในช่วงของ immediate death แต่ว่าอันที่สองช่วง early death ช่วงนี้ถ้าคนไข้เสียชีวิตใน early death เนี่ยก็คืออยู่ในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงแรกหลังจาก injury นะครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าในช่วงหลังจากอุบัติเหตุแล้วเนี่ย เรามีเวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง เพื่อที่จะช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยได้ ที่ไม่ให้คนไข้เสียชีวิต เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราเรียกว่าเป็น golden period หรือ golden hour นะครับ การเสียชีวิตในช่วงนี้จะจัดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ของคนไข้ trauma ที่เสียชีวิตนะครับ เป็นอยู่ในช่วง early death เอ่อคนไข้ที่รับอุบัติเหตุที่มีความรุนแรงปานกลางนะครับ เช่น เอ่อ hemorrhage ของ brain หรือ brain injury นะครับ มีภาวะ subdural epidural hematoma นะครับ หรือ เอ่อ hemopneumothorax นะครับ หรือมี rupture ของ liver ของ spleen พวกนี้ พวกนี้มันไม่ได้รุนแรงจนถึงขั้นทำให้ให้เสียชีวิตทันทีหรือในเวลารวดเร็ว เรามีเวลาอยู่นะครับ เป็นชั่วโมงนะครับ ในการที่แต่ถ้าเราเข้าไป approach นะครับ เข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันท่วงทีนะครับ ได้ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ผู้ป่วยก็จะรอดชีวิตได้นะครับ ส่วน late death อันนี้ก็คือเกิดในในหลาย ๆ วัน เวลาผ่านไปหลายวัน หลายสัปดาห์หรือเป็นเดือนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะจัดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยที่เสียชีวิตจาก trauma การสาเหตุของการเสียชีวิตในช่วง late death ก็คือเรื่องของการติดเชื้อนะครับ เช่น มีบาดแผลนู่นนี่มาแล้วก็ทิ้งไว้ในช่วงต้นก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพอผ่านๆไปมีการติดเชื้อที่รุนแรงนะครับ มีภาวะ sepsis แล้วก็นำไปสู่ภาวะ multiple organ failure เกิดขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะไปพูดถึงเรื่องของการให้ trauma score นะครับ trauma score เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ก็คือเป็นการที่จะ สื่อหรือเป็นข้อมูลครับให้แพทย์เนี่ย ได้จัดลำดับความสำคัญ แล้วก็เป็นการประเมินสภาวะของผู้ป่วย ถึงระดับความ injury ที่เกิดขึ้นนะครับ การให้ trauma score เนี่ยมักจะประเมินจาก สิ่งที่มันง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมีการใช้ investigation ใดๆนะครับ เพราะว่าเราต้องการความรวดเร็วนะครับ สกอร์ที่เราใช้กันเป็นสากลนะครับ ก็คือ Glasgow Coma Score นะครับ หรือ จี ซี เอส ซึ่งอันเนี้ย ทั่วโลกก็ก็ยอมรับแล้วก็ใช้กัน แต่อย่างไรก็ตามก็มีระบบสกอร์อย่างอื่นอีกนะครับ อย่างที่แสดงอยู่ แต่ว่าในประเทศไทยเราเนี่ยก็ใช้เป็น Glasgow Coma Score เป็นหลักนะครับ Glasgow Coma Score เนี่ยเป็น เป็นการประเมินอย่างคร่าวๆนะครับ ถึงสภาวะ ของ conscious แล้วก็ general status ของ ซี เอ็น เอส นะครับ โดยที่คะแนนนะจะเป็นคะแนน เริ่มตั้งแต่ สาม จนถึง สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่มีคะแนน ศูนย์ ไม่มีคะแนน หนึ่ง ไม่มีคะแนน สอง นะครับ มี สาม ถึง สิบห้า คะแนนเต็มคือ สิบห้า ต่ำสุดคือ สาม แล้วก็ เราจะประเมินจาก สาม ระบบนะครับ สาม สาม อย่าง คือ E V M อันนี้เป็นโค้ดนะครับ ก็คือ E คือ eye opening V คือ verbal response M คือ motor response อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ เป็นเป็น เอ่อ criteria ในการประเมินนะครับ E เนี่ย eye opening เราจะให้คะแนนเต็มเวทไป สี่ คะแนน motor response เราจะให้คะแนนเต็ม หก นะครับ verbal response เราจะให้คะแนนเต็ม ห้า รวมกันก็คือคะแนนเต็มคือ สิบห้า นะครับ ขั้นต่ำของแต่ละตัวเนี่ยก็คือ หนึ่ง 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 เพราะฉะนั้นคะแนนต่ำสุดของ Glasgow Coma Score คือ สาม นะครับ ไม่มีคะแนน ศูนย์ หนึ่ง สอง นะครับ คราวนี้วิธีประเมินเราก็ดูทีละระบบนะฮะ eye opening ถ้าคนไข้จะได้คะแนนเต็มก็คือต่อเมื่อคนไข้เนี่ยสามารถลืมตาได้เองโดยอัตโนมัติ เช่นคนไข้นอนอยู่ในวอร์ดเนี่ยคนไข้ก็สามารถลืมตาได้ปกติรู้สึกตัวดี อันนี้คือคะแนนเต็มสี่ แต่ถ้าคะแนนเต็มสามเนี่ยหมายถึงโดยทั่วไปสภาวะที่ปกติคนไข้นอนหลับตาอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเมื่อเราไปกระตุ้นโดยใช้เสียงคนไข้ลืมตาได้ อันนี้คือคะแนนสาม เอ่อคะแนนสองเนี่ยคือ สภาวะทั่วไปคนไข้นอนแล้วก็ปิดหลับตาอยู่ ไปเราไปกระตุ้นด้วยเสียง เช่นเราไปเรียกชื่อคนไข้ก็ยังไม่ลืมตา แต่ถ้าเราไปกระตุ้นให้เกิด pain นะครับ คนไข้ลืมตาขึ้นมา response ต่อ pain ได้ อันนี้คือคะแนนสอง ส่วนคะแนนหนึ่งคือคนไข้ไม่มีการตอบสนองใดๆเลย ไม่ว่าจะจาก pain หรือจาก เสียงเรียกนะครับ ส่วน motor response นะครับ คะแนนเต็มหกเนี่ยคือคนไข้สามารถ conscious ดีสามารถทำตามสั่งได้ เวลาแพทย์ไปตรวจเนี่ยเขามักจะบอกว่าให้คนไข้ยกมือซ้าย ยกมือขวา หรือกำมือชูสองนิ้วอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นการที่ประเมินว่าคนไข้ ทำตามสั่งได้นะครับ คะแนนที่ drop ลงมาก็คือห้านะครับห้าเนี่ยคนไข้ ก็ เอ่อไม่อาจจะไม่รู้สึกตัวแล้วก็ทำตามสั่งไม่ได้ แต่ว่าเมื่อกระตุ้นให้เขาเกิด pain เกิดขึ้น เขาสามารถรู้ได้ว่า localize ได้ว่า pain อยู่ตรงไหน หลักการก็คือสมมุติเราไปทำให้เขาเจ็บเนี่ย เช่นเราเอานิ้ว ไปกระตุ้นที่บริเวณของ supra orbital notch นะครับ ไปกดเนี่ย ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่จะทำให้เกิดเจ็บขึ้นมา แล้วเขาเอามือเขามาปัด มาปัดตำแหน่งที่ที่เขาเจ็บได้ นี่เรียกว่า localize to pain นะครับ คะแนนสี่คือ withdraw to pain อันนี้ เขาเมื่อทำให้เกิด pain เนี่ยเขารู้รับรู้ได้ว่ามี pain เช่น มีการขยับตัวนะครับ มี response ต่อ pain ที่เกิดขึ้น แต่เขาไม่สามารถเอามือหรือ localize ได้ว่า pain อยู่ตรงไหน นะครับ ส่วนคะแนนสาม สองเนี่ยเป็นคะแนนที่เป็น head injury ที่รุนแรงขึ้น มีการ abnormal flexor ก็คือมีการกล้ามเนื้อเนี่ยหรือระยางเนี่ย มันอยู่ในท่า flex ก็คือ flex ก็คืองอแขนนี้เกร็ง ab เอ่อ extensor ก็คือเหยียดตรงนะครับ อันนี้คือเป็น severe injury ซึ่งในคนทั่วไปก็จะไม่เจอ ก็จะเจอในคนไข้ที่มี neurologic injury ที่รุนแรงนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยไม่มี response นะครับ ส่วน score verbal response นะครับ คะแนนเต็มห้า ห้านี่คือพูดคุยได้ปกติเลย ถามรู้เรื่องดีนะครับ orientate ทุกอย่างได้คำถามที่แพทย์มักจะถามนะครับ เช่น ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้ตอนเช้าหรือตอนเย็น ตอนมืดหรือตอนสว่างนะครับ บ้านอยู่ที่ไหน ชื่ออะไร พ่อแม่ชื่ออะไรอะไรเงี้ย อันนี้คือถ้าคนไข้เขาตอบได้ก็จะถือว่า เขา orientate ก็คือได้คะแนนห้านะครับ ข้อสี่คือคะแนนที่เป็น confuse คือถามแล้วอาจจะยังสับสนอยู่ตอบไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ แต่ว่ายังสื่อสารได้อยู่เนาะอืม คะแนนสามคือ อันนี้ไม่พูดเป็นประโยคนะครับ แต่ว่าเป็นพูดเป็นคำๆนะครับ ที่อาจจะ ไม่ได้สื่ออะไรมากมายนักนะครับ คะแนนสองคืออันนี้ไม่พูดเป็นคำพูดละ แต่ว่าเป็นลักษณะของมีการส่งเสียงนะครับ แล้วก็คะแนนหนึ่งคือไม่ตอบสนองต่อ verbal อะไรเลยนะครับ อันนี้คือ Glasgow Coma Score ที่เราใช้กันมาดั้งเดิมตั้งนาน อันนี้เมื่อเร็วๆนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย อันนี้คือฝั่งสีเหลืองคือฝั่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่ง ดูแล้วเนี่ยทุกอย่างก็อาจจะคล้ายๆเดิมเพียงแต่มีคำว่า เอ็น ที เข้ามาก็คือเรา ไม่ได้ test นะครับ แล้วก็มีส่วนตรง motor response นะครับ ก็คือสกอร์สี่ สาม สองเนี่ยเขาใช้คำใหม่ แต่จริงๆแล้วความหมายก็คือเหมือนเดิมนะครับ มีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย ก็คือกรณีที่คนไข้ ใส่ท่อช่วยหายใจ คนไข้ที่มีการบาดเจ็บที่รุนแรงและใส่ท่อช่วยหายใจ เป็น endotracheal tube เนี่ยใส่ท่อจากปากหรือจมูกลงไปในเทรเคียเนี่ยเพื่อช่วยหายใจเนี่ย คนไข้กลุ่มนี้เขาจะไม่สามารถพูดได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราประเมิน verbal response เนี่ย เราต้องระวัง เพราะว่าการใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยบางทีคนไข้ สามารถพูดได้ระดับสกอร์ห้าเนี่ยครับ แต่ว่าเผอิญเขาใส่ท่ออยู่ เพราะฉะนั้นเขาเขาก็จะพูดไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราถ้าเป็นคนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยตัว V เนี่ยเราจะให้โค้ดเป็นตัว T T คือ tube นะครับ เพราะฉะนั้นเช่นสมมุติว่า อี สี่ เอ็ม หก เอ่อโทษที อี สี่ เอ็ม สี่ V V คนไข้ใส่ท่อหายใจก็เป็น วี ที ก็จะมีโค้ดที่เป็น T อยู่แสดงว่าใส่ท่อช่วยหายใจนะครับ ตำแหน่งนี้คือเมื่อกี้พูดว่าเวลากระตุ้นให้คนไข้เจ็บเนี่ย เขามีวิธีก็คือกระตุ้นก็คือ อาจจะตรงนิ้วนะครับ แล้วเอาปากกาเนี่ย ทำแบบนี้ครับมากดตรงนี้คนกดไว้ค้างไว้สักสิบวินาทีนะครับ แบบนี้คือการ <coughs> กระตุ้นให้เขามี pain หรืออาจจะมีการไปจับนะครับ หรือไปหนีบไปไปหยิกเอ่อก็ไม่ถึงกับหยิกนะครับ ก็คือไปกดบริเวณของกล้ามเนื้อ trapezius นะครับ เรียกว่าเป็นทำ trapezius pinch นะครับ หรือไปกดตรง supraorbital notch อันนี้คือเป็นตำแหน่งที่เราจะกระตุ้นให้เกิดอาการ pain ขึ้นมาในคนในคนไข้นะครับ หรืออันนี้ อธิบายเรื่องของ flexion เมื่อกี้นะครับคำว่าคำว่า flex เมื่อกี้คือคนไข้มีการเกร็ง อันนี้คือสกอร์ เอ่อ สี่นะครับ สกอร์สี่นะครับ สี่แล้วก็สามนะครับคือ flex แต่ว่าถ้าเป็น extension เนี่ยก็จะเป็นการเหยียดตรงนะครับ อันนี้อยากให้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของ Glasgow Coma Score นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นประเด็นที่อยากให้นักศึกษาได้เข้าใจแล้วก็ประเมินสกอร์ผู้ป่วยแต่ละคนได้นะครับ มีเว็บไซต์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคลิป YouTube นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่เขาอธิบายวิธีตรวจนะครับ มีมีสาธิตการตรวจให้ เดี๋ยวผมจะเอาไปโพสต์ใน Microsoft Teams อีกทีหนึ่งนะครับ ให้นักศึกษาไปศึกษา เพราะว่าข้อสอบมีแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ กรณีของคนไข้อายุ สี่สิบห้า ปีนะครับ อุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์อยากให้นักศึกษาประเมินสกอร์ของคนไข้นะครับ เราไปตรวจคนไข้เนี่ย คนไข้นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยนะครับ แล้วก็นอนหลับตา วิธี test ก็คือเพราะฉะนั้นสกอร์อันเนี้ยก็เป็นสกอร์สี่ไม่ได้แล้วตัว E ใช่ไหมครับ เพราะว่าคนไข้นอนหลับตาอยู่ ก็ต้องมีการกระตุ้น กระตุ้น เราเริ่มกระตุ้นด้วยเสียง เราเรียกชื่อคนไข้ก่อน พอเรียกชื่อเสร็จเนี่ย หรือมีทำให้เสียงดังให้คนไข้เขามีเป็นเป็น stimuli ด้วยเสียงเนี่ยเขาลืมตา คนไข้คนนี้ลืมตาได้นะครับ ประเมิน M เราบอกให้หลังจากที่เขาลืมตาแล้ว เราก็บอกเขาว่าให้ทำตามสั่งสิเช่นยกมือขึ้น อันนี้เขาทำได้ อันนี้ก็คือตัว M ก็คือเอ่อ เอ็ม หก ใช่ไหมครับ แล้วก็ verbal response คราวนี้พอเราถามคำถามเนี่ยเขายังดูพูดได้นะ พูดได้สื่อสารได้ แต่ว่าดูสับสนอยู่ เช่นถามว่าที่นี่ที่ไหน เขาก็บอกว่าที่โรงเรียนนะครับพ่อชื่ออะไรอาจจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ยังดูสับสนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัว V ก็น่าจะเป็น V สี่นะครับ เพราะฉะนั้นลองมาดูคะแนนของไข้คนนี้ครับ E เราไปเรียกเขาแล้วเขาตื่นลืมตาคือสามใช่ไหมครับ V เอ่อ M motor response ทำตามสั่งได้คือหกแล้วก็ V verbal response พูดจาสับสนก็สกอร์สี่เพราะฉะนั้นคนไข้คนนี้คือสกอร์ก็คือคะแนนสิบสามนะครับ ในการสื่อสารกับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาอาจจะใช้คะแนนรวมก็ได้ บอกว่าคนไข้คนนี้มี Glasgow Coma Score สิบสามนะครับ หรือเขาอาจจะแยกออกมาให้ชัดเจนนะครับ เช่น Glasgow Coma Score ของผู้ป่วยรายงานเป็นตัว E สาม M หก V สี่ ก็ได้นะครับอ่าต่อไปนะครับก็คือเรื่องของ mechanism of injury นะครับ เมื่อมันมีแรงมากระทำนะครับทำให้เกิด injury ต่อผู้ป่วยเนี่ย มันแบ่ง injury ที่เกิดขึ้นใหญ่ ๆ ได้ออกมาเป็นสองแบบก็คือเป็น blunt injury penetrating injury แล้วก็กลุ่มที่เป็น miscellaneous ซึ่งอันนี้ก็อาจจะพบได้น้อยกว่านะครับ blunt injury คืออะไรคือคล้ายๆว่ามีแรงมีวัตถุนะหรือมีแรงมากระทบกับร่างกายแล้ววัตถุนั้นนะมันไม่ได้เข้าไปในส่วนของร่างกายนะครับ เป็นการกระแทกเฉยๆ ซึ่ง ยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่ตกจากที่สูงนะครับ หรือคนไข้โดนทำร้ายร่างกายนะครับ ที่เป็นการชกต่อยนะครับ อันนี้ไม่ไม่มีวัตถุของมีคมที่ทำให้เกิดบาดแผลนะครับ แล้วก็คนไข้ลักษณะนี้ injury ที่เกิดขึ้นนะครับ มักจะเกิดกับออแกนที่สำคัญก็คือเกิดกับ spleen หรือ liver นะครับ ลองนึกภาพถ้าเราเป็น <coughs> เป็นผู้ถูกทำร้ายเนาะเช่นเราถูกรุมทำร้ายคนไข้มากระทืบนะมาชกมาต่อยเรา มันไม่มีบาดแผลเกิดขึ้นนะครับ เพียงแต่มีพวกแผลช้ำนะเป็น ecchymosis มีรอยช้ำรอยบวมอะไรต่างๆ แต่ไม่มีแผลไม่มีเลือดออกนะครับ แต่ว่ากรณีนี้เราไม่รู้เลยว่าข้างในนะสมมติเราโดนกระทืบเนี่ยนะครับ ในช่องท้องเราอ่ะข้างในมันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าข้างนอกมันไม่มีบาดแผล เพราะนั้นมันอาจจะมีการ injury ต่อ organ internal organ ใน abdomen นะครับก็ได้นะครับ เพราะนั้นอันนี้คือเป็นการวินิจฉัยที่ค่อนข้างยาก เพราะเราไม่เห็นนะครับ ซึ่งต่างจาก penetrating trauma นะครับ เป็นการที่มีแรงมากระทำหรือมีวัตถุมากระทำแล้ววัตถุนั้นน่ะมันเข้าไปในร่างกายเราด้วยทำให้เกิดบาดแผลเกิดขึ้นนะครับ penetrating trauma เนี่ย <coughs> จะค่อนข้าง predictable ได้มากกว่า blunt trauma เนื่องจากเรารู้ว่าตำแหน่งไหนออแกนไหนที่มันจะโดนนะครับ เช่นเราโดนมีดนะครับ แทงที่ช่องท้องทางด้านหน้าทางด้านขวาขวาบนตรงช่องท้องด้านขวาบนตำแหน่งนั้นมันเป็นตำแหน่งของ liver ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่า เอ้ย โอกาสที่ injury ที่เกิดขึ้นก็คือเกิดกับ liver เราเห็นนะตำแหน่งเห็นเลือดเห็นแผลนะครับ ซึ่งตรงข้ามกับ blunt trauma ที่เราไม่เห็นข้างในเลย มันก็จะบอกได้ยากว่าตกลงมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็ common injury organ ที่มักจะโดนนะครับใน penetrating trauma ก็คือลำไส้ตับนะครับ แล้วก็พวก vascular structure ต่างๆนะครับ ลักษณะของ penetrating trauma ก็คือได้แก่ยกตัวอย่างเช่นการถูกแทงด้วยของมีคมนะครับ หรือการถูกยิงด้วยปืน คราวนี้มันจะต้องเอ่อมีปัจจัยสองอย่างที่เราจะดูใน penetrating trauma นะครับ อันที่หนึ่งก็คือบริเวณที่ได้รับ injury นะฮะ เช่นเราถูกแทงที่ช่องทรวงอกด้านซ้ายนะครับ อันนี้ต้องระวังอาจจะเรา predict ได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะโดนที่หัวใจหรือ great vessel นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือดูพลังงานที่ที่ที่เราได้รับ เอ่อถ้าเป็นการถูกแทงอย่างเงี้ยมันก็เป็นก็ไม่มีมันก็เป็น low velocity แล้วก็มันไม่ได้มีพลังงานอะไรมากมายใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นการถูกยิงนะมีความร้อนมีพลังงานนะลูกกระสุนปืนนี้มีความเร็วสูงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี injury หรือมี การได้รับอันตรายที่ที่มากขึ้นมีความเสียหายที่มากขึ้นนะครับ ส่วน injury แบบอื่นนะครับก็ได้แก่พวก burn นะครับพวก inhalation thermal injury หรือการถูกกระแสไฟฟ้าช็อตฟ้าผ่าเป็นต้นซึ่งอันนี้เราก็จะไม่ลงรายละเอียดนะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จบในส่วน part แรกคลิปแรกนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อกันในคลิปที่สองนะครับผม